ติดวะ ฮัลโหล มาแล้วค่ะ กุ้งตัวแรกของวันนี้ ที่บ้านอ้อย <laughs> บ้านอ้อยกา พี่อ้อยถ่ายรูป <laughs> อ่ะ นี่ ตัว ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่า <laughs> ได้หนึ่งแต้มก็ยังดีค่ะฝีมือคุณโอ๊ตค่ะ ทำไมมันสว่างจ้านะนี่โอเคเดี๋ยวเรา พยายามต่อไป นี่บรรยากาศตอนคืน ทีมนั้นก็ได้แล้วค่ะหนึ่งตัวเมื่อตอนเย็นค่ะ ตรงนั้นเป็นห้อง ใหญ่นะคะ มีสองห้อง บ้านอ้อย ห้องของเรา ห้องอิฐขาวค่ะ น่ารักเชียว น่าอยู่มาก แต่ว่าไม่ได้อยู่เลย ไปตกกุ้งตั้งแต่ เที่ยง ตั้งแต่บ่าย มีตู้เย็นใหญ่โตเลยนะ มีทีวีจอแบน แอร์เย็นฉ่ำ ซึ่งไม่ได้ใช้ ห้องน้ำค่ะ สะอาดนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น เดี๋ยวเรา เตรียมเหยื่อ ไปตกปลาต่อ เอ้ย ไปตกกุ้งต่อ น้องกุ้งชอบ หัวใจไก่นะคะ ลงแล้วหาย ลงแล้วหายตลอด เราหมักด้วยเกลือค่ะ แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อย เอ้ย รสดี รสดี รสไก่ ค่ะ เดี๋ยวรอชมผลงานต่อไปนะคะ ที่บ้านอ้อย บรรยากาศดีมากนะคะ ภาพจริง พระจันทร์สวยมากเลย นี่ค่ะ เหยื่อของเราวันนี้ หัวใจไก่ หมักด้วย รสดีกับเกลือ หั่นแบบที่เขา อุ้ย อุ้ย เห็นไหม เห็นไหม มันกระตุกมันนิดนึงนะเมื่อกี้ รอให้มันกินนิดนึงนะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย อ่ะ เร็ว
ถือไว้ถือคันไว้ เดี๋ยวแม่งหนีบ
น้องจุ้ง แต่ของฉันกล้ามครบนะ <laughs> ช่วยไหม
เดี๋ยว
วางไง
เอาครีมมั้ยน่ะครีมอยู่ในกล่อง
ดึงให้อ่ะปะ
เดี๋ยวมันหนีบ เอาครีมอยู่ในกล่อง
ครีมอยู่ในกล่อง
ยกขึ้นมาเจอเลย ครีมยาวๆเออ
เนี่ยเหรอ อ่ะ
ความพยายาม
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นใช่ไหม ตกตั้งแต่บ่าย
เพิ่งจะเริ่มแดก
พูดไม่เพราะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
ลงไปลงไปลูก โอเคเดี๋ยวไปดูเบ็ดนู้นก่อน อาจารย์สวยมากวันนี้ ที่กำลังจะได้ตัวอะไรสักอย่างขึ้นมา
ขาด
ฮะ อ้าว ทำไมขาดอ่ะ
มาหาแล้ว
ใหญ่เหรอ
ก็ลากได้อะ
โอ้ ขาดไปแล้ว แฮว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  โอ้ย นิดนึง นิดนึงนิดนึง นิดนึง สิ โอ้ย พลาด แห้ว ตัวอะไรคะตัวอะไรคะตัวอะไรคะ
ดึงอ่ะ
อุ้ย ต้องใช้กระชอนป่าวะ
ไม่ใช่ถุง
<laughs> อายเขาปะ อายเขาปะ
โอ้โห
หูได้ถุงใหญ่มากเลย ดึงด้วยดึงด้วย
ลากจน
แหมนึกว่าโลมาขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่ค่ะ ถุง เสื้อปะ คุณพระ ไปดูของเราดีกว่ากระตุกบ่อยๆ แต่มันไม่ติดอ่ะ นั่นไปอีกแล้ว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เช้าวันนี้ที่บ้านอ้อยอัมพวานะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นบรรยากาศเย็นเมื่อคืนฝนตก สรุปเมื่อวานได้2ตัว เช้านี้คงไม่ได้ตกเดี๋ยวต้องรีบไปกระเตงต่อ บรรยากาศดี เช้านี้กุ้งน่าจะได้กินดีนะหลังฝน บ้านอ้อยเปิดไฟทั้งคืนนะใครอยากจะโต้รุ่งตก กุ้งทั้งคืนเลยก็ได้ ไปดูกุ้งของเราเมื่อคืนดีกว่า ไม่รู้น้องน้ำเดสมอลเล่ตายไปหรือยัง จันจัน เฮ้ยน้องกุ้ง หายไปไหนตัวหนึ่งวะอ๋อ หรือของเขาวะ เอ๊
มันหลุดลงไปในนี้อะดิ
จริงเหรอคะ
ตัวเล็กใช่ไหม
เอ อ๋อของเขาหรือเปล่าอ๋อ อันนั้นของเขาเขาได้หนึ่งสองหนึ่งตัวเราได้สองตัว ยัง มองเห็นไหมอะ มืดนิดนึงอะ สองตัว ยังมีชีวิตอยู่ดีแต่เดี๋ยวจะอยู่ยังไงต่อนี่อีกเรื่องหนึ่ง พี่อ้อยทำกับข้าวให้แต่เช้าเลย
ใช่
โอ้น่าทานอันนี้ซื้อใช่ไหม <laughs> มีขนมปังด้วยมีไข่ ข้าวต้ม ว้าว มืดตื้อ <laughs>
ต้องเปิดไฟ มาแล้ว
ไฟมาไฟมา ครับ ชุดอาหารเช้า อันนี้ครบแล้วไหมคะ
ยังข้าวยังข้าว
อ๋อค่ะ มีขนมปัง กาแฟ นี่ เดี๋ยวเราออกกันแต่เช้าพี่อ้อยก็ทำให้กินแต่เช้าได้ สบาย อยากตกกุ้งต่อจัง นี่เป็นห้องครัวนะคะมาขอยืมอุปกรณ์ ทานข้าวได้พี่อ้อยใจดีมาก
ขอบคุณค่ะ
บริการดีทุกอย่างทุกสิ่ง เรื่องมาพักที่นี่เพราะว่าพี่อ้อยเนี่ยแหละ เหงาๆว่างๆก็มาแชทคุยกับพี่อ้อยได้ <laughs> มีที่นั่งชิลๆให้สบาย ซึ่ง พี่อ้อยส่งสรุปบ้านนี้ให้ดูบ้างนะคะ ได้กี่ตัว
กดดันกดดันแล้ว
ก็ต่างกัน น่าจะได้แหละวันนี้ น้ำสวย
กดดันคุณเสือแล้ว จะเอาแต้มจากเสือ
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปเตรียมตัวเดินทางดีกว่า พระอาทิตย์ขึ้นหน้าห้องนอนเลยค่ะทุกคน อ้าวเก็บร่มแล้วเหรอ
อืม
ผลประกอบการเป็นไงบ้างคะ
ปล่อยให้มันโต
กุ้ง มีลูกกุ้งก้ามกรามมาติด
มันเกี่ยว
ก็เลย ปล่อยไปหมดเลย ให้เขาได้โตเนาะ โอ้วันนี้แสงสวยจังเลยอะ แล้วก็มาถ่ายอาหารมาอีกรอบ บรรยากาศดูสิ ชีวิตดี ไม่มีโอกาสจะพาแม่มาอีกเนาะ สวยจัง สวยจัง ข้าวร้อนๆ แล้วก็ต้มหมู เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ <laughs> สรุปกุ้งวันนี้ กุ้งตัวแรกในชีวิต ของเราสองคน <laughs> มา
ไปอยู่ตู้เย็นมันเถอะ
ส่งกุ้งเข้าที่เย็น ไหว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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย กุ้งกระโดดลงน้ำไปเลย
ต้องเอาผ้า
เงียบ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  ไปกับ ไปแก้วไปอยู่น้ำแข็งกันนะ